ตอนนี้ก็ ประมาณ 9 โมง ใช่ไหม
น่าจะใช่
ที่ Lofoten นะครับ นี่คือวิวที่มองออกไปแต่ว่าเรายังอยู่ในบ้านกันแล้วก็ ฝนตกสลับกับไม่ตกแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับวันนี้เราจะ มาลอง เก็บ วิดีโอบ้านไว้แล้วก็
บรรยากาศ
พาทัวร์ไปคร่าวๆนะครับอันนี้จริงๆเราเข้ามาโป๊ะนี่เป็นห้องน้ำเลยเปิดไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้
เอาเหรอหรือว่าจะเปิดเข้าตรงนี้ก่อน
เปิดหน่อยหน่อย นี่ห้องน้ำ โอเค
ครบสับนะ
แล้วก็จากนั้น
มีที่ทำน้ำร้อนด้วย
เปิดเข้าไปปุ๊บจริงๆมันเป็นห้องเล็กๆเองเนาะก็
อันนี้เป็
เป็น
นห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นแต่ว่าพื้น เพดานกับผนังก็ กรุด้วยไม้นะ นี่ครัวจิ๋วๆ
ใช่แต่ก็มีครบทุกอย่างนะ
ก็ ใช้ได้
มีแบบ เครื่องชงกาแฟ
เครื่องดูดควัน นี่เขาใช้ของดีๆ
ในของดีๆที่เรา
นะครับสิ่งที่เราไม่มีปัญญาจะซื้อนะครับเราก็มาใช้ของเขา
งง ใช่
อันนี้ต้มน้ำร้อนไว้นี่อะไร ชงกาแฟ
กาแฟ
จานชามมีครบถ้วน
จานชาม ใช่
นี่อะไร
อันนี้อะไรไม่รู้
อ๋อ
ที่ดูดควัน
น้ำตาลอะไรนิดๆหน่อยๆ
อ่ะฮะแก้วน้ำ
ก็แก้วกาแฟ
ซึ่งเราใช้ครัวไปแล้วด้วย
ก็จะมี
แล้วก็ยังเหลือเศษเล็กๆน้อย
มีที่ล้างมือล้างจานเรียบร้อยจานชาม
ๆไมโครเวฟด้วยครับ
ไมโครเวฟนี่ติดเหมือนกับว่าเป็น
ชนมาก ทำไปก็
นึกว่าเป็น
หัวชน แต่ประหยัดที่นะ
นึกถึงแบบชั้นวางรูปอากงที่บ้านน่ะ ติด ไมโครเวฟไว้เหนือหัวอย่างนี้เลยตรงนี้มุมนี้ทำได้เก๋ดีนะ
น่ารัก
เหมือนเดินเข้ามาอยู่ใน
อีเกีย
อีเกีย
ตอนเราสูตรอีเกีย อันนี้น
เป็น มุมอีเกียมาก
กอะไรสักอย่างซึ่งหมอมองกับพี่อ้อยอาจจะรู้
ดูแบบเน้นนกเน้นนกไอ้นี่มากเฮ้ยต้องพามาดูนกตัวนี้นี่นกตัวนี้มาอยู่กับเราเนี่ยเมื่อวาน
ใช
ไม่ไปไหนเลย
่
อยู่ตรงนี้เหมือนแบบเป็นเจ้าบ้านเลยมาต้อนรับแล้วก็ โต้ลมโต้ฝนไม่ไปไหน
ยืนรอนานมากเมื่อวานให้ขนมปังไว้3 ชิ้น ต้มมัด
เนี่ย เราตั้งชื่อมันด้วยชื่อ
ชื่อแมวของเรา
ไม่ไปไหนเลยแต่ว่าได้กินขนมปังไปนิดหน่อย
ใช่
เนาะเนี่ยลมก็แรงฝนก็ตกอยู่
ยืนตลอดเวลาเลย
น่ารักมาก อยู่ตรงนี้เลยอ่ะเหมือนอยู่เฝ้าหรือเขาติดกล้องไว้ว่ะมาดูว่าเราขโมยของหรือเปล่า นี่ก็โต๊ะกินข้าวก็ นั่งกินตรงนี้ ก็ มี คนบอกว่ามุมโซฟาน่ารักนะครับ นี่ก็มองไปนี่ฝนตกตลอดเวลา
จริงๆภูเขาอันนั้นใหญ่มากเลยนะแต่มันหายไปในหมอกละ
มาไปไป
ใช่ หมู่บ้านตรงกันข้ามอะค่ะเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
เหรอ
ชื่อ อะไรนะ ลืม
<laughs> มันเป็นสีเหลืองนะจริงๆบ้านมันจะมีสองสีหลักๆเป็นสีแบบเหลืองแล้วก็แดง
สองสี เหลืองกับ แดงชื่อ
ก็มองไปเป็น
ซากิโซยา เป็นมุมถ่ายรูปนะเฟ้ย อ่า
จริงจริงๆฤดูหิมะก็จะแบบ ตรงนี้จะสวยมาก ตอนนี้ก็มาเจอ ฝนซึ่งจริงๆนี่คือ summer แต่ว่าคนเขาบอกว่า summer ที่นี่ก็หนาวแบบนี้แหละแล้วก็เฉอะแฉะแบบนี้นะครับนี่เป็นใต้บันไดซึ่งห้องนอนอยู่ไหน
ใช่ อยู่ข้างบน
นอนก็เป็นบันได
ซึ่ง บันไดชันมาก
ชันมากนะครับท้าทายคนเอ็นขาดมากนี่ ค่อยๆกระดึบขึ้นไป นี่ก็มีเก้าอี้ตั้งไว้ตัวหนึ่งไม่รู้ให้ใครเหมือนกัน แล้วก็อ๋อมันแขวนเสื้อตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็เข้ามาเป็นห้องนอนเล็กๆเหมือนห้องใต้หลังคานะครับ
ซึ่งมัน
แต่แต่งน่ารักมากเลย
น่ารักนะมันเป็นไม้นั่นแหละ
แล้วก็ นอนอย่างนี้
ก็วิวก็
อันนี้ก็มองวิวออกไปได้ มีพรมหลายผืนเพราะว่า มันหนาวเนาะ
ใช
พื้นมัน่เย็น เนี่ยแต่แต่งน่ารักมากเลย
ข้อดีคือเขามีฮีตเตอร์ทุกห้องเลยนะ เพราะว่าหน้าหนาวคงไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ก็อันนี้ก็จริงๆก็น่าจะนอนได้สัก 3 คน
เราจะเปิดลมให้เข้าเพื่อฟังเสียงลมหน่อยไหม
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยอยากหนาว
ลมอย่างแรง นี่มองมือก็จะอีกวิวนึง
ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ในบ้านนะคะเพราะเรารอกระเป๋าเดินทาง
โอ้โห เห็น
แรงมากเลยอ่ะ
คือเห็นหน้าร้อนที่นี่แล้วก็ท้อใจเลยว่า เขาจะอยู่กันยังไงในหน้าหนาว
จริง แต่บางคนเขาก็มาตอนหนาวนะ
คือ เราลงมาข้างล่างไหม
อ่ะได้
คือตอนขับรถมาก็รู้สึกว่าวิวสวยมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้คนอยู่ที่นี่ก็ แบบสวรรค์บนดินใช้ได้เลยอ่ะ ก็
ชันมาก
เดี๋ยวคิดว่าจะได้ ถ่ายวิดีโอวิวเนี่ยได้ให้เห็นกันบ้างเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ แต่ว่าพอเราผ่านเวลาไปประมาณ1เย็นกับ1เช้า ก็ รู้สึกเลยว่า ให้กูอยู่กูไม่อยู่นะที่เนี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะแบบโอ้โห มัน เฉอะแฉะมากเลยอ่ะคือฝนมันคงตกอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะแล้วก็หนาวแล้วก็เนี่ยจะออกไปเที่ยวยัง ก็ต้องรอฝนเนาะแต่ว่าก็ไม่รอแล้วล่ะเดี๋ยวก็คง ออกไปเลย แล้วก็ฝนหยุดเราก็ลงจากรถ ฝนไม่หยุดเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ใช่
ซึ่งมันเป็นหมู่เกาะใช่ไหม
ใช่มันเป็นหมู่เกาะชื่อ Lofoten ค่ะ
ก็จะมีที่เที่ยว มันก็ไม่เชิงที่เที่ยวเนอะแต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านชาวประมง
ใช่
ผู้คนก็ทำปลาทำประมงกัน มีร้านที่ขายอาหารทะเลเป็นปลาเยอะมากคือคิดว่าปลาที่นี่น่าจะเยอะแล้วคนที่นี่น่าจะแบบ น่าจะที่นี่ปลามากคือ มีความรักปลามากนี่ปลาติดนี่
แบบมาติ เขาบอกว่า
เพราะว่า
มีปลาคอตที่แบบเยอะมากๆแล้วก็ส่งออกแซลมอนเลี้ยง เป็นแบบของโลกด้วย เออ
ซึ่งร้านเมื่อวานก็มีร้านอาหารที่แบบเอาปลามาแขวนไว้เป็นโคมไฟเหมือน chandelier ปลานะครับเพราะฉะนั้นปลาที่นี่แบบเหลือเฟือมากแล้วก็ในซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ก็มีแบบเป็นแบบ display ห้อยตุ๊กตาปลาไว้ตรงนั้นนะครับก็คิดว่าไม่รู้อาจจะนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคนที่นี่เขาจะซื้อปลาไปทำไม เพราะเป็นปลาตุ๊กตาเนาะก็ที่นี่คงจะแบบ รักปลามากแล้วก็มันมีเมื่อเช้าที่เราบ่นว่าเนี่ยคนเขาอยู่ที่นี่ทำไมเขาไม่แบบเข้าเมืองไปเนาะ
ไม่ไปอยู่ที่อื่น
ในนี้มีหนังสือแบบ Travel Guide Lofoten แล้วก็
มีคนบอกว่า
นี่
ตรงยอดเขาที่เห็นมีหมู่บ้านที่นักปีนเขาจะมาเที่ยวกันอ๋อ
ใช่มีใครแนะนำได้ก็
โอเค
เคยมาก็แนะนำด้วยนะครับพวกเราความรู้น้อยมาก
ใช่ ใช่แต่เราคงไม่ปีนเขาเพราะว่า
เพราะว่า N
พี่ เอน่าจะยังไม่ได้
นี่อันนี้เขาบอกว่า we are here because the fish นะฮะก็ คือกูอยู่นี่เพราะปลาไม่มีปลากูไม่อยู่นะฮะตอบยังกับเป็นนกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า ปลาคงเป็นองค์ประกอบสำคัญของที่นี่เลยทีเดียว
อืม
โอเควันนี้ก็พาชม cabin นะครับคร่าวๆแล้วก็ให้ดูภาพวาดนี้ปิดท้ายแล้วกันเพราะว่า
อืม
เป็น ภาพเดียวกันกับวิวที่เราเห็นข้างหน้า
ใช่ค่ะ
นี่ สวยดีนะครับ
เป็นหมู่บ้านสีเหลือง
ติดตามต่อไปว่า Lofoten จะมีอะไรนะครับก็เดี๋ยวคลิปทั้งหมดนี้จะอยู่ใน YouTube ด้วย เย้ นั่นแหละครับ
บ๊ายบาย